ก็สวัสดีคนดู หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนดูที่ยังไม่เข้ามารับชมทีนะครับ ที่ยังไม่กดติดตามด้วย ที่ยังไม่กด subscribe ด้วย ที่ยังไม่กดแชร์ด้วย ที่ยังไม่กด follow อ๋อไม่ใช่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 โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับพี่จะมาเจอกันในเซิร์ฟ WarZ นะครับเอเชียคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนแบบสมัครนะครับ สมัครเกมยังไงให้มันได้ มึงทำตามกูมึงเข้าใจไหม เฮ้ยมึงดูดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยากเล่นน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยคนโคตรเยอะเลยสามสิบเอ็ดคนกับยี่สิบห้าคนโอ้โห เราก็ไปสมัครกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นปะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้า Facebook Page Asia นะครับ Infest Asia โอเค อย่างแรกนะครับ เราก็ไปเอาลิงก์ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปเอา เนี่ย มึงดูดิ มึงแหกตาดูดิเห็นปะลิงก์เนี่ย กูทิ้งไว้ทุกคลิปที่กูลง ใต้คลิปอ่ะ มึงเห็นเปล่า มึงแค่กดไปดูอ่ะ เห็นปะเดี๋ยวกูจะพามึงไปดูปะ นี่ก็คือคลิปล่าสุดของกูนะครับ โอเคเนี่ย กูทิ้งไว้ทุกคลิป โอเค แค่มึงแค่กดเข้าไปดูอ่ะ กดเข้าไป มึงคลิก เห็นปะมันก็มาโผล่หน้านี้แหละไม่ใช่ กูกดเข้ามาเอง โอเคนะครับ เราก็แม่งเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่กลับมาที่ช่องเหมือนเดิม โอเค นี่เห็นปะดาวน์โหลดเกมเห็นปะมึงกดเข้าไปเลย เห็นไหมมันจะขึ้นหน้านี้มา เห็นปะ เกมนี้นี่คือเว็บของเกมนะ เว็บเพจของเกม ใจเปล่า เออ มันก็จะมีแบบเติมเงินดาวน์โหลด แล้วก็สมัคร มึงเห็นไหมเออ มึงกดไปที่สมัครเลยนะ มันก็จะขึ้นมาหน้าเนี่ยเห็นปะเห็นปะมันจะให้ลงทะเบียนด้วย Facebook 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 มึงอ่านออกไหมเนี่ย เออ กูต้องอ่านให้ฟังปะกฎของเขานะครับ ก็จะมีแบบว่าสามารถใช้ หนึ่ง Facebook ต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ น้องๆ มึงอ่านให้ชัดเจนนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือแบบอ่านข้อตกลงในการใช้งานก่อนลงทะเบียนนะครับ ทุกคนนะครับ อ่านให้เข้าใจนะครับทุกคน เออ ก่อนที่จะสมัครเข้าใจไหมอ่าแล้วก็ข้อตกลงที่สามก็คือแบบผู้เล่นทุกท่านต้องลงทะเบียนด้วย Facebook เท่านั้น โอเค Facebook เท่านั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่แบบลงคลิปนี้ไปปุ๊บพี่ครับผมสมัครไม่ได้กูจะหาให้ได้เออ หาทางให้ได้เออ หาทางให้สมัครให้ได้ไอ้ตามจริงก็มันไม่มีอะไรมากหรอกไอ้ข้อตกลงอะไรนะเออทุกคนกดสมัครไปเลยเออไม่มีอะไรมาก เออ กดเลยมึงคลิกไปเลยเออ คลิกมาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับทุกคนเออโอเคไอ้นี่จะเป็นชื่อ Facebook ผมนะครับไอ้เหี้ยมึงอย่ามึงอย่าไปเพิ่มนะไอ้ Facebook ปลอมนะ แล้วก็ต่อไปเป็น ไอ ดี เกมนะครับ ไอ ดี เกมจะจะประมาณนี้โอเค แล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็น password นะครับ ก็คือรหัสลับ โอเคนะ มึงก็ใส่ไปเลยโอเคนะนี่ผมจะตามเนี่ยแบบผมจะเขียนไปเลยนะทุกคนแบบเนี่ยผมจะสร้างพร้อมทุกคนเลยผมกูยอมสมัครเฟซปลอมมามึงลองคิดดูอ่ะ เห็นปะ โอเคเขียนตามผมเลยนะทุกคนแล้วก็เราก็มากดตรงไอ้สีเขียวนะทุกคนเห็นปะเอาไม่ใช่ต้องกดปุ่มซ้ายมือก่อนเห็นปะเออแล้วก็กดแล้วมึงก็กรอกไปกดตามเขาไปเห็นปะมึงกรอกตามเขาไป โอเค กรอกไปกรอกไปกรอกให้เหมือนนะออกกรอกไม่เหมือนมึงก็ไม่ได้อ่ะเออเด็กอนุบาลยังทำได้อ่ะโอเคสำเร็จแล้ว ได้แล้วแหละโอเคหลังจากนั้นก็เข้าเกมได้เลยนะทุกคน เนี่ยโอเคกูเข้าเกมเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูเลยเนี่ย อ่ะกูสมัครเรียบร้อยแล้วเห็นปะโอเคกูกดไปสร้างตัวละครเลยเนี่ยนี่คือ เฟซปลอม กูยอมสมัครเฟซปลอมเลยอ่ะ ลองคิดดู ลองเข้าไปอันนี้ซะแล้ว โอ้โห เข้าไปเลย รออะไรอ่ะเออ กูยอมแบบสมัครเฟซปลอมเลยอ่ะโอ้โหกูนี่ลงทุนมากเลยอ่ะ อย่างแรกนะครับเข้ามานะครับเห็นปะพอเราสมัครเสร็จ เฮ้ยเร็วๆดี เห็นปะ ตัวละครนี่ต้องกูต้องสร้างตัวละครให้ดูไหมเนี่ย โอ้โอเคนะครับ ถ้าใครแบบทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็รอดูแล้วก็รอแก้ปัญหาให้เผื่อผมจะทำได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ อืม โอเคจบท้ายคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน Bye bye goodbye see you again see you tomorrow good morning stand up peace.